แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมยอดเพชรเอกยูฟ่าบุญเชียนครับ
มีรายการยังครับ
มีแล้วครับ
วันที่
ที่6 ธันวาครับ
6 ธันวาโอ้โหอีกนานเลยนะเกือบ2 เดือนเจอกับใครครับ
ครับ เจอกับสแกนเงิน
สิทธิเพชรฉลูกัน
ครับ
ก็เป็นเพื่อนร่วมค่ายของโจโจ้เด็ดรัต
ครับ
เคยเห็นสแกนเงินต่อยไหม
เคยครับ
เป็นไงเขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ไว้เขาดุดันครับ
มวยเข่าดุดันเขาจะใหญ่กว่าเราด้วยเนาะ
ครับ
ตัวใหญ่เนาะเป็นไงบ้างเจอมวยตัวใหญ่ๆแบบนี้
ครับ ก็ชอบครับ
ชอบคู่ชกที่เดินเข้าหาใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็ซ้อมรอรายการตลอด
ครับ
อยู่ค่ายตลอดเลย
ครับ
นะครับล่าสุดเนี่ยเจอกับโจโจ้วันนั้นเสมอใช่ไหม
ครับ
พอชกวันนั้นเสร็จก็เข้าค่ายซ้อมเลยไหม
ครับ
อ๋อเป็นไงร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ 20% ครับ
20% เพราะว่ามันอีกนานอยู่เนาะ
ครับ
กว่าจะต่อยนะครับฟอร์มหลังของเราเป็นไงบ้างชนะเสมอโจโจ้ก่อนนั้นเป็นไงบ้าง
ชนะลูกชาย
ก่อนนั้นน่ะ
แพ้ลูกกอกเพชรครับ
แพ้ลูกกอกเพชรโอ้แสดงว่า3ไฟต์หลังนี่ แพ้ชนะเสมอครบเลย
ครับ
น้ำหนักเป็นไงน้ำหนักไฟต์นี้ต่อยเท่าไหร่นะครับ
31ครับ
เป็นไงมันเยอะไปไหม
ก็พอดีครับ
พอดี
ก็เราก็ปล่อยขึ้นมา
แล้วปกติต่อย29 โลได้ใช่ไหม
ก็
เห็นบอกว่าไม่อยากทำแล้ว29 ลดเยอะ
ครับ
ไฟต์นี้ก็สบายเลยที31ไม่ต้องคุมเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
จะได้โตๆไว
ครับ
ๆยอดเพชรเอกนี่ต่อยมาถึง100ไฟยัง
ยังครับ
ประมาณกี่ไฟ
60 กว่าไฟต์
60 กว่า 60-70 นะครับเคยได้ค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่
ครับ 30,000 ครับ
ไฟไหนครับ
ไฟต์ล่าสุดครับ
อ๋อ โอ้ขนาดชนะยังได้ขนาดเสมอยังได้ 30,000 เนาะ โอ้ถ้าชนะจะได้เยอะกว่านั้นเคยได้อัดฉีดเยอะสุดเท่าไหร่
80,000
80,000 ไฟไหน
ไฟต์ต่อยกับแก่งครับ
แก่งพีบุญหลาย
ครับ
อ๋อไฟนั้นเดิมพัน 600,000
ครับ
ก็เลยเดิมพันก็เลยอัดฉีดเยอะหน่อย
ครับ
ก็น่าจะเป็นไฟที่เดิมพันเยอะที่สุดแล้ว
ครับ
600,000 ใช่ไหมครับ ตั้งแต่ต่อยมวยมานี่มีนักมวยคนไหนที่คิดว่าเก่งที่สุดคู่ชกของเรา
เก่งสุดก็น่าจะเป็นลูกกอกเพชรครับ
เขาใหญ่ด้วยใช่ไหมฝีมือดีใช่ไหม
ครับ
แล้วเราก็ไม่เคยชนะเขาเลย
ครับ
<laughs> ต่อยกันกี่ครั้งครับ
2 ครั้งครับ
แพ้หมดเลย
ครับ
โอ้อยากจะแก้มือไหม
ได้ครับ
อ๋อ ยอดเพชรเอกนี่ถือว่าเป็น ลูกกตัญญูอีกคนหนึ่ง ต่อยมวยมาเนี่ยซื้อรถให้พ่อแม่เลยใช่ไหม
ครับ
คันละเท่าไหร่
800,000 นะครับ
800,000 ซื้อสดหรือผ่อน
ผ่อนครับ
อ๋อก็เราก็ต่อยมวยแล้วก็ส่งเงินให้พ่อแม่ทุกไฟเลย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
พ่อแม่มาเชียร์บ้างไหม
ก็ออกมาครับ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้มาครับ
มาไม่ได้โควิด
ครับ
เดินทางไม่สะดวก
ครับ
แต่ว่าก็โทรมาตลอด
ครับ
เป็นเด็กจากหนองบัวลำพู
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 12 ครับ
อายุ12ก็ย้ำอีกทีต่อยวันไหนนะ
ที่6 ธันวาครับ
26 ธันวาโอ้โหนานมาก
6 ครับ
6 ธันวา อ่ะขอกำลังใจจากแฟนคลับหน่อยครับ
ฝาก FC แฟนคลับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
จะทำให้ที่เด็ดไหม
ที่เด็ดครับ
ที่เด็ดอ่ะโอเคนะอีกคนหนึ่งก็คือแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ยอดเพชรโทยูฟ่าบุญเสียงครับ
ใครเป็นแฝดพี่แฝดน้องเนี่ย
ผมเป็นแฝดน้องครับ
ตัวเล็กกว่าก็เลยเป็นน้องใช่ไหมเฮ้ยทำไมตัวเล็กกว่า
ไม่รู้ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยแผลตรงเนี้ยแฟนมวยก็ถามว่าไปโดนอะไรมา
ไม่รู้ครับ มันเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วครับ
อ๋อเป็นมาตั้งแต่เกิดนะครับยอดเพชรโทก็มีรายการแล้วเหมือนกัน
ครับ
วันไหนนะครับ
วันที่6 ธันวาครับ
พร้อมกันเลย
ใช่ครับ
เจอใครนะ
เจอกับ
ลูกชายนุปานบุรี
ลูกชายครับ ครับ
ซึ่งลูกชายเนี่ยเคยแพ้ยอดเพชรเอกมาแล้ว เราก็ไปเจอกับลูกชายอีกทีเป็นไงบ้างเห็นเขาต่อยแล้วเป็นไง
ใช่ครับ ครับ ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ
เอ๊ะอะไรเขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ก็มวย ฝีมือครับ
ฝีมือแต่เขาใหญ่กว่าเรานะเขาตัวใหญ่มากเลยนะ
ครับ
เป็นไงอ่ะเจอตัวใหญ่แบบนี้
ก็ เราไม่เคยต่อยตัวเล็กอยู่แล้วครับ
อ๋อเราก็เล็กกับเขาตลอดอยู่แล้วก็ชินละนะครับชินกับการเจอคู่ชกตัวใหญ่
ครับ
นะครับ ฟอร์มหลังยอดเพชรโทเป็นไงบ้างฟอร์มหลัง
ก็แพ้โจโจ้ครับ ชนะโจโจ้แล้วก็มาแพ้
เดโช
เตโชครับ
อ๋อไฟสุดท้ายคือเดโชแพ้เดโชวันนั้นเสียแชมป์ด้วยนี่
ครับ ใช่ครับ
25 กิโลชมรมมวยสยามภาคกลางวันนั้นแพ้ยังไงวันนั้นแพ้ยังไง
ใช่ครับ ก็หมดแรงครับลดน้ำหนักเยอะเกิน
อ๋อลดเยอะก็เลยหมดแรงนะครับ ก็ ไฟนี้เตรียมตัวมากี่เดือนละกี่วันละ
ก็
อยู่ค่ายตลอด
เยอะอยู่ ใช่ครับ ไม่
ไม่ได้ไปกลับบ้านบ้างเหรอช่วง พักผ่อนบ้างเหรอไม่มีช่วงพักผ่อนเลยเหรอ
มีครับ ตอนที่
อ๋
ยอดเพชรเอกต่อยเสร็จครับ
อก็ไม่กี่วันก็กลับค่ายซ้อมเหมือนเดิม
ใช่ครับ
นะครับ มีใครเป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมให้บ้าง
ก็ยอดเพชรเอกแล้วก็ออโต้ครับ
ออโต้ ก็คือเพื่อนร่วมค่ายนี่แหละจริงๆก็เยอะอยู่เนาะ
ครับ
จรวดไฟด้วยไหม
<laughs>
จรวดไฟเป็นตัวเล็กเนาะ ยอดเพชรโท เห็นบอกว่าเราเนี่ยต่อยมวยเพราะตามพี่ชายมาตามยอดเพชรเอกมาต่อยใช่ไหมเพราะอะไรครับ
ใช่ครับ เพราะว่าต่อยมวยก็เป็น อีกหนึ่งได้ตังค์ครับ
ได้ตังค์ เห็นยอดเพชรเอกได้ตังค์ก็เลยอยากมาต่อยด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยยอดเพชรเอกเขาต่อยกี่ไฟแล้วเราถึงมาต่อย
ไปแค่ไฟเดียวเองครับ
อ๋อ ยอดเพชรเอกได้เงินเท่าไหร่วันนั้น
มันต่อยก่อนผม
ค่าตัวเท่าไหร่
ผมซ้อมก่อนมันแต่ว่ามันต่อยก่อนผม
เอาดีๆ เอาเหรอ <laughs> สรุปใครต่อยก่อนใครเอาดีๆ
มันต่อยก่อนผม
เหรออ๋อ ไฟแรกค่าตัวเท่าไหร่
300ครับ
ไฟไหนได้ค่าตัวเยอะสุด
ไป
เยอะสุดได้เท่าไหร่
ต่อยที่ใต้ครับ
ที่ใต้ได้เท่าไหร่ครับ
6,000ครับ
6,000โอ้เคยเดิมพันเยอะๆไหม
เคยครับ
เท่าไหร่ครับ
400,000ครับ
ไฟไหนฮะ
ไปที่ต่อยกับ ยอดฝนหลวงศิษย์เพชรจรูกันครับ
เป็นไงไฟนั้น
ก็ชนะครับ
อ๋อได้อัดฉีดเยอะไหมครับ
จะไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ แต่ว่าก็เดิมพันเยอะเหมือนกัน400,000ยอดเพชรเอก600,000นะครับก็เราสองคนเนี่ยเรียกว่าหาตังค์ช่วยกันแล้วก็ส่งเงินให้พ่อแม่ใช่ไหม
ครับ
ออกรถให้พ่อแม่ที่บ้าน
ครับ
สร้างบ้านด้วยไหม
ครับ
สร้างบ้านด้วยที่หนองบัวลำพูใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงรู้สึกดีใจภูมิใจไหมที่เรา
ก็ภูมิใจครับที่ได้สร้างบ้านแล้วก็ออกรถให้พ่อแม่ครับ
อ๋อพ่อแม่ก็ขับมาเชียร์เราบ้างไหม
ขับมาครับ
เคยนั่งยังเคยนั่งรถคันนั้นยัง
เคยนั่งหลายครั้งแล้วครับ
อ๋อ ต่อไป ก็ส่งให้พ่อแม่ทุกเดือนอยู่แล้วใช่ไหมต่อยเสร็จก็ส่งเลยหรือว่าเก็บไว้ใช้เองบ้างไหม
ครับ ก็พ่อแม่คอยส่งมาให้ครับ
อ๋อค่อยใช้อีกที
ครับ
หรือว่าเบิกลูกพี่บูมอย่างเดียวเลยนะ
<laughs>
เบิกเลย ลูกพี่บูมตังเยอะเบิกอย่างเดียว นะครับก็ถือว่ามีรายการพร้อมกันวันที่6 ธันวา
ครับ
นะครับตอนนี้ก็ซ้อมรอรายการตลอดไม่ได้ไปไหนเลยนะครับฝากแฟนคลับติดตามหน่อยครับยอดเพชรโทครับ
ครับก็ฝาก FC แฟนคลับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ